เดี๋ยวเรามาดู นาฬิกา Citizen นะครับ ตัวนี้นาฬิกา Citizen ตัวนี้ขอบเป็นขอบไม้นะครับ เป็นขอบไม้ ตัวนี้เป็นขอบไม้สวยนะครับ ตัวนี้สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นขอบไม้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Swarovski นะครับ เพชรเป็น Swarovski นะครับ สภาพสวยครับตัวนี้ แล้วก็ ด้านข้างนะครับด้านข้าง นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่มีฝานะครับ ตัวนี้ด้านหลังไม่มีฝา อันนี้ปิดระบบ Radio Control ได้นะครับ ก็สภาพประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไม้แท้นะครับ หนามากครับ หนักด้วย